สบายดีครับมื้อนี้พ้อกันคือเก่าครับ มารักษา ประปาชุมชนหมู่สิบเอ็ดเก่าขามครับ เนื่องจากลูกลอยบ่ทำงานครับตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สงกรานต์ล่ะครับ นี่คือหมู่สิบเอ็ดเก่าขาม ได้มาปิดมาเปิดทุกมือครับ ได้เดือนหนึ่งครับ ตั้งแต่สิบ สอง สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มือนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เมษสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับได้เดือนกว่าๆครับเดือนสิบกว่ามือ เนื่องจากลูกลอยบ่ทำงานครับ บ่ทันได้ แก้ไขอยู่ครับ โอ้ยบ่ไหวแล้วครับมือละสามเที่ยวสี่เที่ยว กลับไปกลับมาเพราะว่าลูกลอยมันบ่ทำงานนี่ครับ ประปาชุมชนของหมู่สิบเอ็ดเก่าขามนี่ทางออกบูค่ำครับ นี่คือตู้น้ำชุมชนหมู่หมู่สิบเอ็ดนี่นะครับมีมีตู้หนึ่งอยู่ในบ้านครับมีอยู่ สาม แต่ว่าใส่งานบ่ได้ ใส่ได้สอง ทางขึ้นบูค่ำครับ จากน้ำมือนี้ก็ได้มา ปิดเปิดน้ำครับทุกมือ ยามมื้อเช้าก็ตั้งแต่ หกโมงเช้าครับ ถึง ก่อนจะอันเวลาปิดนี่ก็เวลาจะ สองชั่วโมงโอ้สามชั่วโมงครับ บางที่ก็เต็มไว้ก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง ยามมื้อแลงนี่ก็ขณะนี้ก็เวลา สิบห้าโอ้สิบ เจ็ดนาฬิกาแล้วมั้งครับก็ประมาณ สองทุ่มกว่าๆก็คือจะได้ปิดแล้วครับ ถ้ามันเต็มถังใต้ดินนี่ครับ นี่ถังใต้ดิน นี่คือ ปั่นมาจากชำเมิด เอามาลงกองลงกองแล้วก็สิมา ลงมานี่เอามาใต้ดิน เก็บ เก็บไว้อยู่นี่ บ้านนี่ก็ ขึ้นหอสูงครับชำเมิดดูดขึ้นหอสูง บ้านนี้จะเอาลงไปจ่ายบ้านในบ้านก็มือละ ประมาณนี่แหละครับบ่อใต้ดินประมาณมือละสองถังครับ ทั้ง ทั้งเช้าทั้งแลงก็มือละสองถังครับ เปลืองบ่ครับเปลืองบ่ ค่าน้ำ ประปาในเก็บน้ำพี่น้องเฮานี่ก็ พอจะได้ค่าไฟครับ แทบแทบสิบ่พอแต่ละมื้อ อาลง ทำความสะอาดอยู่เรื่อยครับต้องรักษาโตน้ำที่กันเลยที่เป็นอย่างนั้น ทำความสะอาดอยู่เรื่อยเลย แต่ครับ ที่กินเลยก็ได้ครับน้ำสะอาด ก็ นี่ละตั้งแต่ มันลงหอด เลขยี่สิบ เลขยี่สิบมาจะดี ถ้ามันเต็มตัวนี้จะขึ้นมาอยู่ ตัวเลขหมายเลขหนึ่งจะขึ้นมาอยู่นี่พอดีนี่ เต็มครับเต็มถังเต็มบ่อนี่ เต็มบ่อเที่ยงนี่พอดีนี่ แต่เป็นบันไดทางอะไรก็ขั้นที่ ขั้นที่แปด บันไดบ่อใต้ดินขึ้นมามามาถึง ก็ประมาณจัก จักพันลิตรครับก็ได้ประมาณ หน่วยบ่แม่นหมื่นหรือว่าครับ บ่ถึงหมื่นก็ยังน้อยนะ หมื่นลิตร แต่ละมื้อใส่น้ำ ก็ประมาณสองหมื่นลิตร ต่อมื้อต่อวัน ไปหอสูงนี่ก็สิลงกระจายให้ชาวบ้านใช้ ทำความสะอาด มาปรับปรุงแก้ไข อันใดมันบ่นี่ก็ก็มีมีบ้างแหละครับที่มันขัดข้อง บางทีก็ไฟดับแน่หรืออันใดแน่ ก็ เอาจากโซลาร์เซลล์ อยู่ฝั่งทางถนนมาใช้ นี่แหละครับต่อเข้ามาแผงโซลาร์เซลล์ถ้าบ่มีแดดมีแสงอาทิตย์นี่ก็คือสิใช้บ่ได้เลยคือกันได้ครับฝนตก แผงโซลาร์เซลล์ก็ดี อ่าครับยุติการถ่ายทอด อ่าสวัสดีครับ